สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูเห็ดนะคะ เห็ดแห้งๆหลัง หิมะละลายนะคะ เป็นเห็ดที่กินไม่ได้นะคะ มาดูเฉยๆเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ หนึ่งสีแล้วนะ รุ่นนี้จะเรียกมันว่าสีอะไรดีล่ะ สีส้มก็แล้วกันนะคะ สีส้มนะคะ สีส้มหรือสีโอรสนะคะ ขึ้นตามกิ่งไม้ที่ตายแล้ว มีอีกนะคะ อ๋อ นี่อยู่กิ่งนี้ค่ะ นี่เห็นไหม โอ้ ดูนี่ นี่ค่ะ เหนียวมากนะคะ เห็ดดอกเนี้ย ใต้หมวกเห็ด เป็นเหมือนฟองน้ำนะคะ เหมือนรังผึ้งนะ หน้าตาเหมือนรังผึ้งเลย ใต้ ใต้หมวก มีความเหนียวนะคะ จำชื่อไม่ได้ เคย เคยอ่านชื่ออยู่นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวมีอีกค่ะ มีอีกทางนี้ นี่นะคะ สีส้มๆเนี่ยนะคะ แล้วก็นี่อีกนะ นี่ กิ่งนี้ อยู่ใต้ ใต้หญ้ามอสด้วยซ้ำ สีส้มเหมือนกันนะคะ ส้มเลือดเนาะ ออกแนวเลือด นี่ รู้สึกว่าสีส้มเยอะกว่าเพื่อนนะคะ แล้วก็ <laughs> นี่อีกนะ ส่วนดอกนี้ นี่ นี่อยู่กิ่งนี้ เห็นไหม นี่ ดอกนี้ สีเดียวกับดอกขาวๆเมื่อกี้นะคะ ที่ว่าใต้หมวกเป็น เหมือนรังผึ้ง นี่ โอ้โห สุดยอด อุ้ย สุดยอดความเหนียวค่ะ รุ่นนี้ ฉีกก็ไม่ค่อยจะหลุดจะขาดเลยนะ ไม่น่าล่ะ ไม่น่ามันถึงรอดหน้าหนาวมาได้นะคะ โดยที่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะ เพราะว่ามันเหนียวมาก แล้วก็กินไม่ได้นะคะ เห็ดนี้ ถึงกินได้ก็ขอไม่กินดีกว่านะคะ เดี๋ยวกินแล้วถ่ายไม่ออกนี่ยุ่งเลยนะ นี่ แห้ง แห้งสนิทเลย เดี๋ยวเราแกะมาดูเล่นๆนะคะ นี่ <laughs> นี่อีกดอกหนึ่ง แบบเดียวกับเมื่อกี้นะคะ สีขาวน่ะ ไอ้ที่ว่าใต้หมวกเหมือนรังผึ้ง นี่ น่ารักมากเลย ขึ้นกับ เอ่อ กิ่งเล็กๆนะคะเนี่ย เห็นไหม ดอกนี้ล่ะ ดอกนี้หลุดมาแล้ว <laughs> เอ่อ ด้านบนของหมวกเป็นขนนะคะ เหมือนกระดาษเลย เบาวิวเลย ด้านล่างก็เป็นเหมือนรังผึ้ง แต่ว่าแห้งกรอบมาก โอ้โห ไม่กรอบค่ะ แห้งเหนียว นี่ โอ้โห สุดยอดความเหนียว นี่ เหมือนกำมะหยี่ มีความรู้สึกเหมือนกำมะหยี่นะคะ เวลามือลูบแบบเนี้ย ดอกนี้แห้งสนิทเลย เหนียว เหนียวสุดยอด เบาวิวเลย ส่วนอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเดียวกับขาวๆแห้งๆเมื่อกี้ เอ้ย ไม่ใช่ ใต้เห็ดไม่ใช่ อันนี้ใต้เห็ดจะเป็นกลีบ อันเมื่อกี้นี่ใต้เห็ด ใต้เห็ดอะ ใต้ เออ ใช่ ใต้เห็ด คล้ายๆรังผึ้ง อันนี้เป็นเหมือนกลีบ นี่นะคะ นี่ แห้ง แห้งมาก แห้งเลยแหละ จุดไฟปุ๊บติดเลยนะ รุ่นเนี้ย รุ่นนี้ติด ติดไฟง่ายเลยแหละ นี่นะคะ เป็นกลีบใต้หมวก เป็นกลีบเหมือนพวกเห็ดนางรมนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้รุ่น เอ่อ สีออกขาวนะคะ ที่ว่าข้างล่างเป็นเหมือนรังผึ้งนะคะ โอ้โห ดอกนี้แข็งโป๊กเลย กรอบค่ะรุ่นนี้ เพราะว่ามันเหมือนกับจะแห้งจนเลยขั้นความเหนียวไปแล้วนะ ทั้งกรอบทั้งเหนียว นี่ ก่อไฟติดสบายเลย แล้วก็ติดติดกันก็เป็นรุ่นสีส้มนะคะ เนี่ย เห็นไหม ส้มแดง ส้มเลือด จะเรียกมันว่าอะไรดีล่ะนี่ สวยงามมาก นะ ใต้หมวกสวยนะคะ เป็นเหมือนรังผึ้ง ตรงนี้อีกเนี่ย อืม อันนี้รุ่นรุ่นสีขาวเมื่อกี้ นี่ นี่ มันเกิดกับกิ่งไม้นะคะ อย่างเหนียวเลย เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ เห็นไหม โอ้โห เหนียวสุดยอด นี่ แบบนี้ค่ะ เห็นไหม เห็ดหลังหิมะละลาย วันนี้มาชมเห็ดเล่นๆนะคะ เห็ดหลังหิมะละลาย นี่ สี่ดอก อุ้ย ตรงนี้ก็มีนี่ เบลเลอร์เลยดอกนี้ นี่ นี่อีกค่ะ รุ่นนี้นี่ Tickor นี่ แห้งแล้วเหมือนกัน ใหญ่ได้เยอะนะคะ รุ่นเนี้ย คือถ้ามันมี ถ้ามันมีสารอาหารให้เขาดูดเนี่ย เขาจะใหญ่ไปได้เยอะเลย แล้วก็ไม่เน่า มันจะ เขาเรียกว่าผุ เวลา เวลาแก่แล้วเนี่ย เขาจะผุ แทนที่ แทนที่จะเน่าเขาก็จะผุ โอ้ย เหนียวสุดยอด เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ ดู Tickor Tickor ทั้งหลายแหละ ก็มักจะเป็นเห็ดที่กินไม่ได้นะคะ ขึ้นตามต้นไม้ที่ เนี่ยแบบเนี้ย ตายแล้วหรือไม่ก็กำลังจะตาย มันก็มาเกิดแล้วมันก็ดูดสารอาหารที่มีอยู่ในต้นไม้ต้นนั้นอะ หรือว่ากิ่งไม้กิ่งนั้นอะ